ครับผมทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ
ครับ ผมก็ทีมงานบอยสิทธิดังร่ำกันครับ
เอ้าผมทีมงานแล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ผมก็ทีมงานเหมือนกัน
เอ้าเหรอคนใหม่เหรอครับ
เออ น่าจะใหม่หรือเก่าไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันครับ
น่าจะใหม่แต่เห็นในเพจอยู่นะแวบๆนะใช่ไหมครับผม
น้องก็บอกให้มัน นิยมเกินไปมั้ง
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่เลยอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมเห็นผมแต่งตัวสไตล์ภาคเหนืออย่างนี้ผมไม่ได้อยู่ภาคเหนือนะครับ เห็นชุดผมป๋าตอก คิดถึงใครครับผม
เดานะครับน่าจะที่เสียงดังๆน่ะ
มันต้องแบบ
เสียงดังๆแต่ตัวไม่ใหญ่หรือเล็กหรืออะไรอย่างนี้
มันจะต้องมีแบบ โอ้โหคำพูดคำจา
ไอ ไอ จิตวิญญาณ
อย่างนั้นแหละผมอาจารย์เฉลิมชัยหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะ
อาจารย์อะไรนะ
อาจารย์เฉลิมชัย
อาจารย์เฉลิมชัยนะครับผม
หรือสำเนียงคนเหนือเป็นยังไง
ไม่ครับผมล้อเลียนอันนี้ตบผมส่งมาก็ต้องตบหน่อยนะครับ
โอเค
<laughs> โอเค
มาบ้างแล้วใครนะเหมือนใครไหม
ที่เน้นเหมือนเนิร์ดเชิญยิ้ม
ไม่น่าจะเหมือนนะ โน้ตเชิญยิ้มไม่ใช่เขาห้อยกว่า
ไม่ใช่ เนิร์ดอุดม
โน้ต
โน้ต
อุดม
โอเค
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อในภาคเหนือหมดเลยนะเจ้าเนี่ย
แสดงว่าตาถึง
ตาถึงตาถึงนี่ครับอยู่นี่ครับ โอเคตอนนี้ เราอยู่ติดริมน้ำเลยนะ
บรรยากาศสวยมากเลยนะ
พี่ไม่เรียกพี่หรือเรียกป๋าดีกว่า ป๋าต๊อกตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับ
ครับ บ้านริมน้ำอำเภอศรีประจัน
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมตำบลวังน้ำซับนะ
ครับผม
ดูบรรยากาศเลยดูจากกล้องแพนไปบรรยากาศริมน้ำสวยๆนะครับผมถ้าผมถามหน่อยป๋าต๊อกถ้าเกิดว่าเห็นมุมวิวริมน้ำอย่างเงี้ยป๋าต๊อกรู้สึกไงบ้าง
คือถ้าถามวิวอะไรอย่างเงี้ยก็สวยงามมากแต่ถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงก็ เหมือนนางฟ้า
ที่นี่เปรียบเหมือนนางฟ้าได้เลยใช่ไหม
นางฟ้าจริงๆไม่รู้จะเวอร์ไปไหม
อันนี้ ไม่เวอร์นะเพราะว่า ให้คุณผู้ชมตัดสินดีกว่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้
ครับ
กล้องแพนมาถึงข้างหลังแล้วเขาก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับผมว่าตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาดูที่บ้านติดริมน้ำนะครับผม อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีข้อมูลเนื้อที่เท่าไหร่ครับผมป๋าตอก
ก็2 ไร่เศษๆครับผม
2 ไร่เศษๆนะครับผมระยะทางเป็นไงบ้าง
ถ้ามาจากกรุงเทพก็กี่กิโลดีครับ
ถ้ามาจากกรุงเทพเอายึด
เซ็นทรัลเวสเกตอ่ะ
ถ้าเป็นสั่งเซ็นทรัลเวสเกตก็ประมาณ100 โล
ก็ไม่ไกลแล้วถ้า
ไม่ไกลไม่ไกล
จากตัวอำเภอฮะ
ถ้าจากตัวอำเภอเอาอำเภอไหนดีครับผม
ก็ต้องศรีประจันครับ
อำเภอศรีประจัน
เท่าไหร่ดี
อำเภอศรีประจันน่าจะสักประมาณ10 กิโลนิดๆได้ไหมฮะ ผมว่าประมาณ5 ใช่ไหมครับผม
ก็ประมาณนั้น5
ประมาณ5นะครับผม
บวกลบครับได้อยู่ครับ
ใช่ ครับ
แต่อยู่ในอำเภอแต่อยู่ในจังหวัดสุพรรณนะ
สุพรรณถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าวัดจากตัวเมืองสุพรรณเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสัก25 กิโลนะครับผม
อืมไม่ไกลเลยครับเนี่ยจริงๆไม่ไกลเลย
ครับผมโดยประมาณ ถ้ามาที่นี่ผมผ่านตลาดสามชุกแวบๆเนี่ย
อืมมีที่เที่ยวอย่างเนี้ย
ห่าง ใช่มีตลาดสามชุกอยู่แถวนี้ห่างจากตลาดสามชุกแค่ประมาณ10 โลเอง
โอ้โหสบายมากเลยครับจริงๆ
เคยไปไหมครับตลาดสามชุก
เคยไปครับเป็นตลาดที่เราส่วนใหญ่คนต้องรู้จักนะถ้ามาสุพรรณเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับ
ถ้าไม่มาก็พลาดแล้ว
ใช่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 
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร เขามีดียังไงตลาดสามชุกนอกจากของแพงครับผม
ของกินครับ
ของกินใช่ไหมครับผมนอกจากของกินก็ของแพง
<laughs> อย่าบอกของแพง เดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ยอมมา
ก็ที่เที่ยวอะเนาะ
อย่าไปโกหกท่านผู้ชมว่าของแพงของถูก
อ๋อ โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวเราวนกลับมาที่บ้านของเรา
โอเคเอาเข้าเรื่องครับ
โอเคเดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านของเราก่อนดีกว่า
เนื้อที่2 ไร่เศษ
เดี๋ยวให้ ที่2 ไร่เศษ
แล้วมีบ้านติดริมน้ำด้วย
บ้านติดริมน้ำด้วย
มีสวนไหมครับ
มีอยู่ตรงข้างหน้าเลย
อื มอ๋อ
อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมด้านหลังของเราก็จะติดริมน้ำครับผมบ้านอยู่ฝั่งนี้ห่างจากริมน้ำนิดเดียวเองเดินไปประมาณ
อืม
5-6 ก้าวเองนะครับผมให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบ
นะลองดูเองดีกว่าว่าสวยไหม
ๆผมว่า ให้กล้องแพนมันน่าจะไม่ดีเราว่าเราเดินกันเลยดีกว่า
อ่าเลยไปด้วยกันครับ
นะครับผม
ท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับ
โอเคพอสครับคุณผู้ชมผมว่า นั่งคุยกันมาพอแล้วผมว่าพาไปเดินชมดีกว่านะครับผม
ไป
ไป
ตามยศเซอร์ไปได้เลย
ยศ <laughs> มันหมายความว่าไง
<laughs>
โอเคตอนนี้ไปเป็นบริเวณตัวบ้านนะครับผมบ้านนี่อันนี้บ้านสีอะไรเนี่ย
น่าจะ
สี
สีไม้ครับ
ไม่สีไม้
<laughs> สีไม้
น้ำตาลอิดๆหน่อยปนสีไข่นะครับผมบ้านเป็น2ชั้นใช่ไหมครับผม
นะครับ
มีเป็น2ชั้นก็คือมีชั้นล่างกับชั้นบนใช่ไหม
ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นครับ
<laughs>
แต่ว่าชั้นล่างจะอาจจะโปร่งฮะโปร่งโปร่ง
ใช่ครับผมเป็นโถงก็เรียกเป็นโถงโล่งๆแล้วก็
ใช่เป็นโถงมีบันไดขึ้นไป
ใช่มีโรงมีโรงเก็บของหรืออะไรประมาณนี้นะครับผม
นั่นแหละ
ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยดีกว่า
ไปไหนต่อดี
นี่เลยนี่เลยเดี๋ยวเดินทะลุนี่เราออกหน้าบ้านไปบริเวณข้างๆก่อนอันนี้เรามาพาชมบริเวณเขาเรียกอะไรในตัวบ้านก่อนนะครับผม
เอาเลย อ่า แล้วราคาเป็นไงครับ
ราคานี่อยู่ที่ประมาณสัก 6.9 ล้านนะครับผมแพงไหมครับ
อืม แพงไหม ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจดีกว่า
นั่นแหละครับ
ว่าจะแพงหรือถูกเพราะถ้าเราถามเราเราก็ต้องบอกว่าถูก
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
แต่ถ้า
ถ้าคนซื้ออาจจะบอกว่าแพง
<laughs> นี่อ่ะ
เฮ้ยมีสวนมีดอกไม้ด้วยอ่ะอ้าว
ใช่ อันนี้เป็นวิวจากหน้าบ้านเลยนะครับผมลงบันไดมาเจอวิวนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม
ทิศไหนดีครับ
อันนี้ ถ้าฝั่งนู้นเป็นทิศตะวันตก
เฉียงเหนือค่อนไปทางเหนือ
ทิศตะวันตก
เหนือแล้วกัน
หน้าบ้านเป็นทิศเหนือ
โอเค
นะครับผมหน้าบ้านออกหันออกไปทางทิศเหนือนะครับผมอันนี้บริเวณหน้าบ้านนะครับผมมีพืชพันธุ์
อืม
ปะต๊อกยกตัวอย่างหน่อยเจอ
เช่น เนี่ยฮะพวกต้นไม้นั่นเลยครับลีลาวดีฮะ
มีลีลาวดีค่อนข้างเยอะเลยนะ
ลีลาวดีสองต้นสามต้นด้วยต้นใหญ่นี่ ตกต้นละหลายหมื่นนะครับ นะฮะเนี่ย
อันนี้เป็น
อันนี้อีก มะนาวป่ะฮะ
ใช่ครับผมอันนี้
โอเคเนี่ยฮะ
รู้สึกว่าข้างหน้าบ้านจะเป็นแบบวิวเหมือนไม้ประดับซะส่วนใหญ่นะครับผมเป็นลีลาวดีบ้าง
อืม
แล้วปลูกเข็มรอบเลยนะครับผม
อ่า
ถ้าจากฝั่งติดริมน้ำนะจะมีศาลายื่นออกไปด้วยใช่ไหมป๋า
ใช่ใช่ใช่สุดยอดมากฮะ
แต่ว่าศาลานี้ต้องเขาเรียกอะไรมันก็ตามสภาพนะมันก็ชำรุดบ้างก็ต้องไปซ่อมแซมกันหน่อย
ไม่มีปัญหาครับ
นิดนึงเนาะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอ่าใช่ใช่
ไม่มีอยู่แล้วสำหรับคนที่ซื้อนะครับผม 6.9 ล้านสำหรับศาลานี้ก็คงไม่มีปัญหา
ไม่แพงหรือไม่ถูก
นะครับผม ไม่นับเป็นข้อเสียแล้วกัน
โอเค
นะครับผมโอเค ผมว่า
แล้วด้านหลังเราเป็นไงฮะมีสวนอะไรไหม มีสวนอะไรเพิ่มไหมครับ
ด้านหน้าเราผมว่าพาไปดูด้านหน้าบ้านดีกว่าประตูหน้าบ้านเลยละกันนะครับผม
อ่า ไปเลยไปไป
ตรงหน้ากว้างจากริมน้ำเนี่ยประมาณสัก40 เมตรได้นะครับผมนี่เลยฝั่งศาลานะครับผมหน้าบ้านไปทิศเหนือนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินไปดูทางประตูหน้าบ้านกันเลยความลึกตรงนี้เลยนะครับผมความลึกจะอยู่ที่ประมาณสัก200 เมตรนะครับผมกะด้วยสายตา
อืม
ฮะ หน้าบ้านจะปูด้วยไอหินอะไรเนี่ย
เห็นกรวดเรียกว่าเห็นกรวดครับ
หินกรวดนะครับผมหน้าบ้านโรยด้วยหินกรวดนะครับผม
เนี่ยตามทางซ้ายก็จะเป็นต้นเข็มครับปลูกไปเลยโดย
ใช่ครับ
ยาวลึกไปเลยข้างหน้าน่าจะเป็นสวนมะม่วงมั้งครับเนี่ยเห็นไกลๆอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมสวนมะม่วงใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ นี่มาดูนี่ดีกว่ามะเฟือง
มะเฟืองอันไหนต้นนี้เหรอ
ซ้ายมือผมเนี่ยฮะ
ต้นนี้เลยใช่ไหม
ต้นนี้เลยนี่ไง
อ๋อนี่ไงเห็นลูกมาใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูผลกินได้เลยฮะ
นี่ไงนี่ไง
สดสด
ผมกินไม่เป็นอ่ะป่าต๊อกกินโชว์หน่อยได้ไหม
เอาไว้ก่อนดีกว่า
<laughs> เพิ่งกินข้าวมาใช่ไหมเพิ่งกินข้าวมานะครับผมมะเฟือง
เพิ่งกินข้าวมาเดี๋ยวเรานี่ เอาให้ท่านผู้ชมน้ำลายไหลไปดีกว่าว่าอยากจะทานไหม
ใช่ครับผม
โอเคเนี่ย
โอเคลายทางถ้าป่าต๊อกรู้จักต้นไหนนี่บอกผมด้วยนะผมไม่รู้เลยจริงๆนะเนี่ย
ลายทาง ได้ครับได้เนี่ยมานี่อีกขวามือผม
อันนี้คือต้นอะไรครับผม
มะม่วงหาว
มะนาว
โหครับผมนี่ฮะนี่
ประมาณนี้ นะครับผมลูกแดงๆ
ลูกแดงๆเก็บกินได้ทานได้ครับผม
เอากินแล้วปุ๊บพอเวลาไปกินมะนาวนี่หวานเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เนี่ยแล้วบอกไม่รู้
ผมรู้เป็นบางต้น
<laughs> อ่า
นะบ้านผมก็ปลูกอันนี้บ้านผมก็ปลูกนะครับผม
นี่ไงมะม่วง
ใช่ครับผมถัดออกมาจากหน้าสวนก็จะเป็นมะม่วงใช่ไหมครับผม
นี่อันนี้เป็นมะม่วง นี่ไง
ใบเขียวๆนี่น่าจะเป็นเขียว
หยุด
ถัดออกมาก็จะเป็นฝั่งของต้นมะม่วงนะครับผมท่านผู้ชมอันนี้ใบเขียวๆเข้มๆผมว่าน่าจะเป็นพันธุ์เขียวเสวยไหม
อะไรดีเขียวเสวยโอ้โหสุดยอดเนี่ยแล้วบอกไม่รู้
เขียวเสวยปะ ใช่ปะบ้านผมทำมะม่วงด้วย
แค่ดูใบก็รู้เนี่ยฮะ
ดูใบนี่อยู่ต่างประเทศนะครับผม
ต่อไปดีกว่าต่อไปครับ
อ้าวเงียบเลยเดด
แล้วถ้าเกิด ขออีกทีหนึ่งเนื้อที่
เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ2ไร่กว่าๆไม่ถึง1งานนะครับผมกว่าๆนี่ไม่ถึง1งานนะครับผม
ราคา
6.9 ล้านนะครับผม
ลดได้ไหม
ลดได้ไหมอันนี้ถ้าถาม
ลดได้เยอะ
ผมลดได้ไหมผมว่า ผมว่าถ้าคนมันจะซื้อรถได้ไหมมันไม่ใช่ปัญหา
โอ้โห
ครับผม
นี่
นะครับผมถ้าคนจะซื้อนะ
แล้วจริงๆผมเป็นคนกรุงเทพอย่างเงี้ย มาถึงที่นี่กี่โลครับ
ประมาณ100 กิโลได้ถ้วนๆนะครับผม
แล้วเผื่อแฟนคลับจังหวัดนนท์
แฟนคลับจังหวัดนนท์ก็ประมาณสัก80 โลได้
โอเคสุดยอด
กะด้วยพลังจิตครับผมและจิตวิญญาณของอาจารย์เฉลิมชัย
โอ้โห อาจารย์เฉลิมชัย
นะครับผมได้กะด้วยอย่างนั้นนะครับ
โอเค สุดยอดฮะนี่ฮะ
ถัดจากหลังไปต้นมะม่วงมันจะเป็นต้นกล้วยอยู่ด้วยนะครับผม
นี่
ต้นกล้วยนะครับ
เดี๋ยว อันนี้ต้นอะไรไหมครับท่านผู้ชม
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ กะอะไรเนี่ยกระสือเหรอ
กระดังงา
อ๋อกระดังงาอ๋อที่ดอกมันจะ
ลนไฟ หอมหอมฮะ
อ๋อหอมหอมใช่ปะบางคนก็หอมบางคนก็เหม็น
ใช่แต่ยัง
ตลกสรุปมันหอมหรือเหม็น
ต้องถามผู้หญิงครับ <laughs> ผมก็หอม
<laughs> สำหรับผมหอมนะ สำหรับผมหอมนะบางคนบอกเหม็นเหม็น
ต้องดู
อันนี้เราจะถึงหน้าประตูยังใช่ไหม
ยังอีกไกลเนี่ยลึกยาวเลย
โอเค อันนี้บริเวณด้านข้างจะมีรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับผม หลักเขตชัดเจนนะครับผม ให้เห็นรั้วด้านข้างก็ยังเป็นสวนอยู่
นี่ก็ยังเป็นมะม่วงเหมือนเด
ใช่คิรับผมมะม่วงหาวมะนาวโหไม่ใช่ต้นนู้นอันนี้มะม่วงจริงๆอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นเยอะ
มฮะ อย่าเล่น <laughs> ไม่ใช่เขาแกล้งนี่เขาบอกไม่รู้จริงๆเขาแกล้งครับ
<laughs> โอเค
นี่ต่อไป ยาวเลยนะครับ
ฝั่งด้านข้างของที่นี่เขาเรียกว่าก็จะมีบ้านนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับผมซ้ายขวามีบ้านคนหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นสวนหน้าบ้านของเขานะแต่ว่าหลักๆที่เราไม่เปี่ยวนะครับผมไม่เปี่ยวมีบ้านคนนะครับผมสองฝั่งแต่ของเราจะสวยกว่าเพราะว่าวิวแบบโล่งโปร่งมีสวนมีบ้านพร้อมแหม
แน่นอนฮะมันต้องสวยมันต้องสวยแล้วแหละ
ไม่ค่อยจะขายเลยอ่ะ โอ้ไม่ค่อยจะขายเลยโอ้
ต้อง
ผม
บอกว่าไม่เน้นขายเน้นพาเที่ยวชมสวน
ไม่เน้นขายงั้นก็ไม่ขายนะครับผม
<laughs>
ปิดเลยไหมปิดคลิปเลยไหม
อีกนิดนึงนะเผื่อท่านผู้ชม
<laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือยังไงเผื่อสนใจก็ ขอย้ำอีกทีเนื้อที่
2 ไร่กว่าๆไม่เกิน1 งานครับผมไอซี่เศษๆไม่เกิน1 งาน
โอเคราคา
6.9 ล้านนะครับผมลดได้ไหม
ลดได้ไหม <laughs> อีกแล้วครับท่าน
<laughs> ถ้าผมเป็นเจ้าของก็ผมบอกว่าไม่ลดดีกว่าถ้าผมเป็นเจ้าของนะ
<laughs> โอ เคถูกมากครับผม
ก็ไม่ใช่ครับผม
ถูกจริงๆครับ
ทางด้านซ้ายก็มีรั้วนะครับผมท่านผู้ชมซ้ายขวามีรั้วหมดเลยนะนี่ประตูหน้าบ้านถึงแล้วครับผมประตูของเราลึกไหม
นี่เดินมา
คุณผู้ชม เดินมา 200 เมตรนี่ลึกไหม
เดิน หอบเลยนี่ฮะนี่ยังเสียงหอบไหมครับเนี่ย
หอบเลย เหนื่อยหรือว่าร่างกายเราไม่ไหว
นี่ฮะขนาดอายุไม่เยอะยังหอบเลยนะเนี่ย แสดงว่าลึกมากครับ
อีกทีหนึ่งอ่ะต้องฝากไว้ด้วยป๊าดตก
นี่ ขนุนอีกแล้วต้นใหญ่เชียวนี่
นี่ใช่ครับผมนี่เลยจะ ออกไปทางฝั่งประตูนะครับผมออกไปนิดเดียวเลี้ยวซ้ายท่านผู้ชมจะเห็นถนนปูนนะครับผมถนนปูนนะนิดเดียวตรงนี้เลยอยู่ที่ผมชี้นี่นะครับผม
นี่คือประตูหน้าบ้านใช่ไหมครับข้างหน้าเรา
ใช่ครับผมประตูหน้าบ้านเลย นี่นะครับผมถนนปูนอยู่ทางนี้
อืม
ออกหน้าถนนปูนมันลากผ่านหน้าบ้านด้วยนะครับผมผมลืมบอกนี่นะครับผมเป็นวิวจากข้างหน้าบ้านมีต้นมะขามใหญ่นะครับผม
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอะไรออกจากเส้นออกตรงเนี้ยออกไป จากถนนปูน ไปที่เส้น340
ใช่ครับ
อยู่ที่ประมาณ800 เมตร
ครับผม
นะครับผมวิ่งจับไมค์เลยขับปุ๊บกลับจับไมค์เลย
คือแบบนี้ไม่ต้องจับแล้วฮะ กะด้วยสายตาก็ได้
ใช่ครับผมกะด้วยจิตวิญญาณของอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะอยู่ที่ประมาณนี้ผมขอสรุปข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเนื้อที่เท่าไหร่ครับป๋าต๊อก
<chuckles> จิตวิญญาณของอาจารย์ สุดยอด 2 ไร่เศษๆครับผม
นะครับผมราคา
6.9 ล้านบาท
6.9 ล้านนี่นะครับผมรั้วรอบขอบชิดหมดบ้านติดริมน้ำนะครับผม2ชั้น นะครับ ถ้าไงก็
ฝากรบกวนนะฮะ
ฝากรบกวนดีกว่าผมว่าเรา
ฝากรบกวนดีกว่าว่า
มาปิดคลิปข้างหน้าดีกว่า
อะไรดี
ถ้าไงผมกับป๋าต๊อกต้องฝากคุณผู้ชมด้วยครับผมกับที่ผืนนี้นะครับผมเป็นบ้านติดริมน้ำนะครับผมถ้าใครดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับผม
กดหนึ่งด้วยอย่าลืมกดหนึ่งนะฮะกดหนึ่ง
กด 1กด 1สำหรับผมนะครับผมกด2สำหรับป๋า
ไม่ได้ต้องกดหนึ่งเหมือนกัน